สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่านี่เองนะจ๊ะวันนี้ป้าเดือนจะมาทำอะไรรู้ไหมคะป้าเดือนจะมาเปลี่ยนแบบตัวเองเป็นทำงานก่อสร้างค่ะเป็นจับกังแล้วค่ะวันนี้ป้าเดือนเนาะ <laughs> อีตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นแบบว่า อพาร์ตเมนต์ของป้าเดือนเนาะให้เขาเช่าอยู่นะคะแล้วทีเนี้ยป้าเดือนอยากจะเปลี่ยนแบบว่าพื้นใหม่นะคะพื้นเนี่ยที่จริงเป็นกระเบื้องนะคะแต่กระเบื้องเขาก็ยังโอเคอยู่แหละแต่ทีเนี้ยป้าเดือนไม่ชอบ <laughs> ป้าเดือนคือไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนใหม่ว่าเอาลวดลายที่สวยกว่านะคะป้าเดือนก็เลยจะ มาทำใหม่วันนี้เนาะแต่ป้าเดือนจะต้องไปซื้อก่อนนะคะเพราะว่าป้าเดือนยังไม่ได้ไปซื้อเลยแต่ก็เดี๋ยวจะวัดก่อนว่ากี่เมตรแล้วก็ความกว้างความยาวเท่าไหร่หลังจากที่ซื้อแล้วอ่ะป้าเดือนก็จะไปซื้ออ่าเอ้ยหลังหลังจากที่วัดแล้วอุ้ยป้าเดือนพูดผิดหลังจากที่วัดแล้วอ่ะนะคะพอวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะป้าเดือนก็จะไปซื้อมาแล้วก็จะมาปูกันเลยว่าอ่าปูออกมาแล้วอ่ะจากกระเบื้องมาเป็นเสื่อน้ำมันเนี่ยอ่าความสวยงามเขาจะแตกต่างกันแค่ไหนเนาะเอาเลยเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวป้าเดือนจะให้ดูว่า อ่าพื้นอ่ะเขาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะพื้นเขานะคะพื้นเขาก็ยังโอเคอยู่นะก็ยังสวยอยู่เนาะแต่ทีเนี้ยป้าเดือนอยากจะได้พื้นใหม่ไงคะอยากจะได้พื้นแบบใหม่อันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำเนาะป้าเดือนอยากจะได้พื้นใหม่นะคะว่า ให้เขาเป็นสีแบบให้เหมือนกับประตูนะคะเนี่ยแบบนี้เลยเนาะแล้วจะเป็นยังไงนะคะออกมาแล้วไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวป้าเดือนจะลองวัดก่อนนะคะว่า วัดได้กี่เมตรแล้วก็ความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะคะนอน ตอนนี้ลุงก็จะเริ่มวัดนะคะว่ากว้างกี่เมตรแล้วก็ยาวกี่เมตรแล้วเราจะได้ไปซื้อมาตามที่ วัดมาเนาะ เมื่อวัดได้ที่แล้วเราก็ไปซื้อเสื่อน้ำมันกันได้เลยค่ะเขามีขายที่ร้าน นะคะดูสิคะอู้เขามีหลากหลายแบบให้เราเลือกนะคะแล้วก็หลากหลายสีด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบสองเมตรความยาวสองเมตรอันนี้ความยาวสามเมตรแล้วต่อไปก็เป็นความยาวสี่เมตรนะคะอู้ยาวไปเนาะป้าเดือนไม่ได้ใช้ป้าเดือนใช้แค่ความยาวสองเมตรเท่านั้นความกว้างค่ะไม่ใช่ความยาวนะความกว้างป้าเดือนใช้แค่ความกว้างสองเมตรยาวสามเมตรนะคะป้าเดือนก็เลยซื้ออันเล็กมาค่ะพอมาถึงบ้านก็จัดแจงเอาออกจากรถได้เลยค่ะลุงเป็นคนเอาออกจากรถเนาะแล้วเราก็เอาขึ้นบ้านกันเลยค่ะ แล้วลุงก็จะถือเข้าบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวเปิดประตูบ้านให้ลุงก่อนค่ะลุงจะได้เอาเสื่อน้ำมันเข้าบ้านนะคะ พอเข้ามาในบ้านเราก็จะเริ่มทำงานกันเลยค่ะ
หลังจากที่ไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะป้าเดือนก็จะเริ่มงานกันเลยเนาะวันนี้นะคะมาดูสิคะว่า ลุงเขาจะทำยังไงเนาะ <laughs> ลุงอะทำไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวป้าเดือนจะต้องเป็นคนทำเองอะ
จากนั้นเราก็เริ่มงานกันเลยค่ะ เริ่มจากแกะ ออกก่อนนะคะแกะเสื่อน้ำมันออกมาก่อนค่ะแล้วเราก็เริ่มดูว่าเราจะวางยังไงแล้วเราก็จะ เฉียงยังไงนะคะเราจะวัดยังไงความยากอยู่ที่ตรงที่ว่าตรงที่เป็นหักหักมุมนะคะตรงไหนที่เป็นหักมุมหรือว่าเป็นหักศอกตรงนั้นน่ะยากมากๆเลยเพราะว่าต้องวัดให้ดีนะคะต้องวัดให้ดีถ้าวัดไม่ดีก็คือแหว่งนะคะ แล้วแหว่งเนี่ยก็ต้องคือเสียไปแล้วนะคะต้องวัดแล้วก็ต้องอทำให้แบบว่า เสียน้อยที่สุดอะนะคะต้องให้ทำให้เสียน้อยที่สุดเลยคือลุงทำงานนี้ไม่ได้เพราะลุงไม่ใช่คนใจเย็นเนาะป้าเดือนก็เลยต้องมารับหน้าที่นี้แทนแทนที่จะเป็นลุงทำเนาะแต่กลับมาเป็นป้าเดือนเนาะ <laughs> ดูสิคะป้าเดือนต้องวัดค่ะวัดแล้วก็ ตัดตัดแล้วก็วัดอยู่อย่างนั้นเองนะคะ ลุงมีหน้าที่ช่วยดึงช่วยจับให้เท่านั้นเอง ดูสิคะ
นี่ก็ เสร็จไปครึ่งนึงแล้วเห็นไหมคะครึ่งนึงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราจะมาทำต่อกันตรงนี้เนาะว่าเป็นยังไงมาดูความแตกต่างกันนะคะว่าระหว่างที่แบบว่าอ่า ครึ่งนึงกับที่ครึ่งนึงที่ยังไม่เสร็จเนาะมาค่ะเดี๋ยวป้าเดือนจะพามาดูว่าฝั่งโน้นน่ะทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ายังไม่ได้ติดกาวนะคะเดี๋ยวต้องติดกาวอีกนะคะแต่ตอนนี้ป้าเดือนแค่ วางไว้เฉยๆเนาะทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางไว้เฉยๆป้าเดือนจะให้ดูว่าครึ่งนึงที่เราปูเสื่อน้ำมันกับครึ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ปูเป็นกระเบื้องอยู่เนาะว่าเป็นยังไงมาค่ะไปดูกัน นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ ครึ่งเนี้ยเป็นยังเป็นกระเบื้องอยู่เลยนะคะกระเบื้องอันเก่าเนาะและอันเนี้ยป้าเดือนก็ปูเสื่อน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงคะโอ้โห ปูเข้าไปครึ่งนึงแล้วอะดูดีมากเลยเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ทากาวนะคะเดี๋ยวป้าเดือนจะต้องทากาวข้างล่างก่อนนะคะแล้วทีนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยเนาะทีนี้เราก็มาดูกันนะว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งฝั่งนี้เนาะนะคะว่าจะออกมายังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะครึ่งที่สองนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มงานกันต่อเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะค่ำเนาะกลัวจะไม่เสร็จค่ะดูสิคะคนช่วยก็อุ้ยได้งานดีเหลือเกินทำอะไรก็ไม่เป็น <laughs> ยืนดูแล้วก็ยืนจับให้แค่นั้นเองเนาะ
ทีนี้ เมื่อปูเสร็จแล้วเราก็ต้องวัดระยะอีกนะคะเราต้องกะระยะว่าเสื่อน้ำมันที่เราซื้อมาเนี่ย ต้องเอียงไปข้างไหนบ้างถึงจะพอนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราทำผิดเนี่ยพลาดนิดเดียวคือเสียหมดเลยนะคะ มาดูกันต่อเลยเนาะว่าป้าเดือนจะทำยังไงต่อไปนะคะ ทั้งวันเลยนะคะต้องก้มๆเงยๆอยู่ทั้งวันเลยเดี๋ยวเอาออกแล้วเดี๋ยวเอาเข้าอยู่อย่างนั้นเองนะคะแล้วนี่เราก็ต้องมาวัดอีกนะคะวัดวัดให้แน่ใจแล้วนะคะว่าเราจะต้องเอ่อใช้แบบไหนทำยังไงนะคะแล้วก็ตัดอีกค่ะ เวลาวัดเนี่ยเราต้องแน่ใจนะคะว่าเอ่อถูกที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าไม่งั้นล่ะถ้าเสียไปนิดนึงก็คือแหว่งนะคะแหว่งเนี่ยแล้วทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าป้าเดือนเป็นช่างเถอะนะคะไม่ใช่ช่างทำช่างเถอะค่ะ <laughs> ช่างจำเป็นนะคะ ดูสิคะแล้วเวลาที่จะตัดเนี่ยเราก็ต้องแบบว่า ตัดแบบว่า ให้แบบ เหลือไว้ให้เยอะที่สุดอะนะคะเผื่อว่าพลาดไงคะถ้าพลาดเรายังมีเหลือไว้ว่าที่เหลือยังยังใช้งานต่อได้นะคะ วัดแล้วก็ตัดเหมือนเคยค่ะดูสิคะ เวลาตัดเนี่ยอู้ต้องให้แน่ใจนะคะว่าตัดถูกตรงที่เราวัดเอาไว้นะคะไม่งั้นน่ะแหว่งอีก <laughs> ถ้าแหว่งก็คือเสียค่ะโอ้ยพยายามอย่างมากเลยป้าเดือนเนาะดูสิคะ ตัดแล้วก็ ต้องดูด้วยนะคะว่าตรงนี้ใช้ไปกี่ มิลลิเมตรตรงนี้ใช้ไปกี่นิ้วนะคะอุ้ยเป็นความยากตรงที่เป็น เป็นมุมนะคะเป็นมุมแล้วเป็นหักศอกเป็นโค้งเนี่ยอุ้ยตรงนั้นน่ะยากมากๆดูสิคะวัดแล้วก็ต้องตัดตัดแล้วก็ต้องวัดอีกอยู่อย่างนั้นเองนะคะเพื่อความแน่ใจนะเพื่อความชัวร์นะคะว่าของเราจะ เข้าที่ดีนะคะถ้าไม่งั้น เสื่อน้ำมันเขาก็จะยืดตัวเพราะเมื่อเขายืดตัวเนี่ยเขาก็จะเบียดกันอีกนะคะเราจำเป็นต้องทำแบบว่า ให้ ดีที่สุดอะนะคะให้ทำให้ดีที่สุดนะคะนี่ไงคะอีตรงเนี้ยตรงมุมหรือว่าตรงหักศอกเนี่ยอู้ยากมากๆเลยตรงนี้ต้องค่อยๆทำต้องค่อยๆเล็มนะคะจะเสียเวลาก็ตรงนี้นี่แหละ เพราะว่า เราต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ ดูสิคะเนี่ยแล้วเหลือตรงนี้อีกนิดหนึ่งป้าเดือนก็ต้องหา ที่เศษๆมาใส่นะคะที่จริงอาจจะต้องทำเป็นชิ้นเดียวกันหมดเนาะแต่ทีเนี้ยทำไม่ได้ดึงดึงออกมาไม่ได้นะคะเลยต้องใช้เศษที่เหลือเล็กๆมาปะเอาข้างหน้าน้อยเดียวนะคะแต่ก็เสร็จแล้วก็โอเคค่ะ
ก็โอเคแล้วนะคะดูสิคะ โอ้ย ดีกว่าเก่าอีกเนาะ <laughs> แต่ข้างบนนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยป้าเดือนก็จะทำอีกนะคะแต่วันนี้ค่ำแล้วเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าเดือนจะกลับมาทำวันหลังดูสิคะโอเค
เป็นยังไงคะสวยไหม อืมทีเนี้ยป้าเดือนก็ได้พื้นใหม่แล้วนะคะสวยด้วยอืม เดี๋ยวป้าเดือนต้องยาซิลิโคนเข้าไปด้วยนะคะยาแนวไปอีกด้วย ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะ ตอนนี้ป้าเดือนก็จะ ใช้กาวสองหน้านะคะหน้าหนึ่งจะต้องติดกับพื้นนะคะแล้วก็ข้างบนแล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะติดกับ นี่เลยนะคะ อุ้ยเขาก็ลอกยากยากเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เขาก็จะแน่นเลยนะคะ นี่เลย นะคะ แล้วทั้งห้องเนี่ยป้าเดือนก็เริ่มติดกาวสองหน้าไว้ทั้งห้องเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ติดกาวสองหน้าเอาไว้ทั้งห้องเนี่ย เขาจะขยับตัวนะคะเวลาเราเดินหรือว่าเวลาเราเช็ดถูอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อความแน่นแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้นะคะเราต้องใช้กาวสองหน้าหน้าหนึ่งจะต้องติดกับกระเบื้องและหน้าหนึ่งก็ต้องติดกับ เสื่อน้ำมันเอาไว้นะคะเพื่อที่จะยึดติดต่อกันเอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนค่ะเป็นยังไงคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ยังค่ะยังไม่เรียบร้อยนะคะยังต้องอทาซิลิโคนยาแนวอีกนะคะเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเราต้องทาเราต้องยาแนวเอาไว้นะคะตรงที่เราตัดนะคะเพราะว่า เวลาเราอาบน้ำหรือว่าไอน้ำเนี่ย ไอน้ำจะซึมลงไปข้างล่างถ้าเราไม่ทาซิลิโคนเอาไว้แล้วจะเกิดแล้วจะเกิดการเป็นแบบว่าเชื้อราขึ้นนะคะเราจึงต้องทำซิลิโคนยาแนวเอาไว้ค่ะนะคะข้างบนเนี่ยตรงอ่างอาบน้ำป้าเดือนก็ต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะอันเนี้ยป้าเดือนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไปป้าเดือนก็ทำเพิ่มไปจนเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะเป็นยังไงคะเห็นไหมคะขาวๆนั่นนะคือป้าเดือนยาซิลิโคนไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ออกมาแบบนี้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะงานของป้าเดือนก็เสร็จเรียบร้อยไปหมดเลยนะคะทั้ง ทั้งห้องป้าเดือนก็ได้ห้องใหม่แล้วค่ะป้าเดือนได้พื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อุ้ยช่างเถอะนี่ก็ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ <laughs> นะคะ ชอบไหมคะ
แล้วค่ะดูสิคะ ผิดจากอันเก่าเยอะเลยเนาะก็ดีขึ้นนะคะดูดีขึ้นฝ่า
กระเบื้องเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าเป็นพื้นใหม่ป้าเดือนก็เลยอยากจะให้แบบให้ได้สวยๆเนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ยังข้างๆหน่อยมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะยังข้างๆป้าเดือนยังต้อง ยาแนวซิลิโคนเนาะเอาซิลิโคนมายาแนวข้างๆนี้อีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยค่ะงานวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย